สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมเดินทางมาหาปู่คำแสนครับได้ข่าวว่าวันนี้เขามีการเปิดซองยะ เปิดซองอะไรนะครับอายะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเห็นข่าวเขาว่ามีปู่เขียนซองไว้แล้วก็หลายๆคนอยากรู้เลขซองปู่มีเลขอะไรนะครับพอดีวันนี้เข้ามาหาปู่แล้วมีอะไรมาฝากปู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาของไปฝากปู่ก่อนนะครับก่อนนะครับเดี๋ยวเรียกน้องกรก่อนนะ ให้น้องกรมาเอาของไปให้ปู่หน่อยวันนี้ เอาของมาให้ปู่นะครับ นี่เอาอันนั้นลงข้างล่างเอานั้นเดี๋ยวเออยกกรอบไปทั้งหมดเลย เดี๋ยวเอาไปให้ปู่ดูว่าชอบเขาจะชอบไหม นะครับเดี๋ยวเขาจะชอบหรือเปล่านะครับ พอดีอันนี้ก็เตรียมทำเอามาไว้ที่สำนักนะครับแล้วก็จะปล่อยบูชาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเอาไปให้ปู่ครับไม่ได้ยกเองต้องใช้น้องกรยกนะ <laughs> ช่วงเย็นๆแล้วได้ข่าวว่าวันนี้เขาเปิดซองด้วย เดี๋ยวมาถามปู่ว่าเลขเลขซองนะเลขเปิดซองเลขอะไร นี่ปู่อยู่พอดีเลยวันนี้ทำห้องน้ำ ช่างทำห้องน้ำใกล้เสร็จแล้วโอ้โหให้ปู่ดูหน่อย นี่นะครับก็เอามาทำมาให้ปู่ดูนะครับอันนี้นะครับ ชอบไหมครับ
อืมสวย
อืม
อืมสวยมาก
นี่ นะ รูปรูปคนยืนขลอเนาะ
อืมใช่หล่อมาก
<laughs> รูปคนยืนขลอมาก
อืม
อันนี้อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นแผ่นยันเป็นแผ่นองค์ปู่อ่ะ องค์ปู่กระดำอ่ะ
อืม
ก็จะเป็นแผ่นองค์ปู่ก็จะมีสองสีจะมีสีขาวกับสีสีเหลือง อ่ะก็ครับ
สวยมาก แผ่นยัน
อ่า
ใครอยากได้รูปองค์ปู่ไปบูชาเป็นยันอยากได้รูปนี้
อืม <laughs> ปู่ เขาจะได้อยากได้รูปนี้กันนะ <laughs>
ใช่ไหม รูปนี้
เออ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเอามาไว้ที่สำนักนะครับเพราะว่าบางคนยังไม่รู้ว่ามีรุ่นอะไรบ้างอะไรบ้างก็จะทำมานะครับ
อืม สวยมาก
อืม
ทำได้สวยมาก
อืม
อืม บูชาเท่าไหร่เนี่ย
ยังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกราคาเลยยังไม่ได้ดูราคาค่ากรอบค่าอะไรเลย
อ๋อ อืม สวยสวย
ครับ
อลังการ
อืม
อืม
เดี๋ยวจะให้น้องกรเอาไปแปะไว้ที่เสา
อืม
เสาที่นี่แหละ คนไปมาจะได้ดู ได้เห็นนะครับเห็นบอกว่าอะไร
สวยมากองค์ปู่
นะ
สวยมาก
สวยยันสวยนะ
อืม อืม
นี่นะครับยันก็สวยนะ
หัวสีขาวก็สีทอง
อืม ก็จะมีแบบใส่ ชื่อสำนักชื่อนี้ของปู่นะกับที่อยู่อะไรเรียบร้อยนะครับ
อืม
อันนี้
เป็นบรรณาลัยปู่เจ้ากาดำ
อ่า อ่า
บรรณาลัยไม่ใช่บรรลัยนะ
บรรบรรณาลัย
<laughs> บรรณาลัย
บรรณาลัยนะครับบรรณาลัยองค์ปู่เจ้ากาดำนะครับ
อืม ปู่เจ้ากาดำบ้านอังกอร์ตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์โทรศูนย์เก้าศูนย์เก้าสองหก
อ่าฮะ แหมไม่จะบอกเบอร์
แปดเก้าสี่หนึ่ง
<laughs> อย่าเพิ่งบอกเบอร์สิ <laughs> ช่วงนี้ยังไม่อยาก
อืมยังไม่อยากรับสายใช่ไหม
<laughs> งานก็เยอะอยู่
อืมคุณประวัติทำอะไรก็สวยหมดเลย
ครับ
อืม
นี่ก็ทำไว้ที่สำนักเพราะว่าบางคนอยากเช่าเนี่ยอยากเช่าองค์ปู่แต่ตอนนี้ก็ก็มีก็ผมทำแบบแบบมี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 บทสวดนะ
อืม
มีองค์ปู่แล้วก็มีบทสวดด้วยแล้วแต่ใครชอบไหม แต่ว่าอันนี้จะเอาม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 าไว้ที่สำนักก็เผื่อว่าเออให้ลูกศิษย์ดู แต่ถ้าใครจะบูชาก็ต้องสั่งเพราะว่ากรอบเพราะว่าเพราะว่ากรอบมันต้องสั่งไงปู่
สวยถ้าใครจะบูชาก็ต้องสั่ง กรอบต้องสั่ง
เพราะว่ากรอบต้องสั่งเพราะว่าผมไปดูแล้วไอ้ที่ที่นั่นมันไม่สวยอันนี้สั่งผมสั่งเข้ามา
อืม อืม
แบบนี้สั่งเข้ามาแล้วก็ก็มีที่กรอบที่สั่งเข้ามาอยู่ เพราะว่า อันนี้นะครับเนี่ยสวยปู่ก็ชอบ
สวยมากสวยมาก
นะครับใครชอบก็ลองสอบถามได้นะ เดี๋ยวจะมีนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นยัน นะครับเป็นรูปยันนะครับ
อืม
ไหนบอกว่าวันนี้มีอะไรนะมีเขามาเปิดซองอะไรขายซองด้วยบ่
หือ
ปู่แอบขายซองบ่
สองทับปลา
แอบขายซองได้ข่าวว่าขายซองไปสองล้าน <laughs> มีมาเปิดซองเปิดอะไรกันนะ
อืม อืม
<laughs>
แล้วไอ้ที่เราเขียนไว้ก็ไปตรงกับหลายๆคนนะ
ฮะตรงกับใครล่ะ
อืมเพราะว่าเราเขียนไว้ในซองนั่นเจ็ดศูนย์สี่
อ่า
กับแปดสามเขียนไว้ในซองเลขซอง
อ่าฮะ อืม
อืม
เขียนไว้ในซอง
เจ็ดศูนย์สี่กับแปดสามที่เราเขียนไว้ในซอง
ครับ
อืม
ก็เขียนเขียนไว้ในซองเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่กับแปดสาม
อืม ใช่
ก็เขียนไว้แล้วก็ก็เมื่อกลางวันเห็นว่ามีการเปิดประมูลเปิดด้วยเหรอ
อยากเห็นซอง
<laughs> มีการประมูลเปิดด้วยเหรอ
อืมอยากเห็นซอง
เออน้องกรเอาซองให้หน่อยดิอยู่ตรงไหน
ซองอยู่ในบาตรน้ำมนต์ในบาตรข้างข้างข้างขวา
อืมเดี๋ยวให้ปอนกรเอามาให้นะครับ อ่าเป็นยังไงช่วงนี้ก็เมื่อวันนี้ได้ข่าวว่าไปซื้ออะไรนะประตู
ไปซื้อประตูซื้อชักโครกซื้อโถเยี่ยวซื้อฝักบัว
อืม อือฮึ
ซื้ออ่า
อ่ากระจก
กระจกไอ
อืมกระจกปรับแสง
ในห้องน้ำห้องหนึ่งก็จะใหญ่
นี่ห้องน้ำห้องหนึ่งนะ
สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบ
ครับอันนี้เป็นห้องน้ำต่อห้อง
ประตูเป็นประตูไม้โอ๊ก
เป็นประตูไม้โอ๊กนะครับอืม
อืมโอ๊กนอกโอ๊ก อืมไม้โอ๊ก
ประตูเราก็ไปซื้อมาแล้ว
ประตูเราซื้อมาแล้ว
อืม
วันนี้ซื้ออุปกรณ์ไปก็หมดประมาณหนึ่งแสนสองหมื่น
อืม
หนึ่งแสนสองหมื่นกว่าบาท
หนึ่งแสนสองหมื่นกว่าบาทวันนี้นะครับ
อืม ก็จะมีชักโครกประตู แล้วก็พวกอุปกรณ์ที่ใส่ในห้องน้ำโถเยี่ยว
อืม ครับ
อืมแล้วก็มีถังน้ำที่เก็บน้ำแล้วก็มีปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำ
อืม
เพราะว่าต้อง
วงกบประตูเนี่ยคือ
ต้องจ่ายน้ำเดี๋ยวจะเดี๋ยวมาใช้น้ำแล้วไม่มีน้ำจ่าย
ใช่คือ ไม่ใช่เราไม่ซื้อเราเราไปซื้อมาอันนี้เป็นวงกบไม้
อันนี้ อ่า อันนี้เป็นวงกบอันนี้เป็น
อันนี้เป็นช่องระบายอากาศ
ช่องลม
ช่องลม
ช่องช่องช่องกระจกนี่แหละเนี่ยช่องลมตัวนี้
อ่าในช่องลมตัวนี้ ช่างก็ติดแล้วตัวนี้
อืม
ปูตัวเตี้ยนิดนึง
ปู่ปู่ปู่ต้องเงยนะเนี่ยไหนดูสิทำไงนะเมื่อกี้
อืม
<laughs> ขาไปถึงด้วย
อืม
<laughs> อ่า
ไม่ก็คือว่าเราเผื่อไว้เวลาเราปูกระเบื้องขึ้นมาอีกมันก็จะสูงอีก
อ่า ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ต้องเผื่อไว้แล้วก็เผื่อกันคนแอบดู
การคนแอบดูก็ต้องไว้ที่สูง
<laughs> แต่ดูไม่เห็นหรอกเพราะว่าถ้าปกติเพราะว่ามันอยู่ข้างหลังเอ้า
อืม
ทำไมบล็อกนี้มีอะไรสี่สี่สองสองหกอะไรเนี่ย
อืม
ใครมาเขียนไว้อ่ะ
บริษัทแล้วก็เขียนมา
จริงนะ
อืม
เออมีเลข ดีเนาะ
สองหกเนาะ
สองหก
อืม
มันมันกลายเป็นเก้า
เออเก้าเก้าเจ็ด
<laughs> เก้าเจ็ดหรือเปล่า
เก้าเจ็ดสี่นะเหมือนนะ
เออ
เหมือนนะ
เนี่ย เหมือนเก้าเจ็ดเลยเหมือนเก้าเจ็ด
เหมือนเก้าเจ็ดเนาะ อืม
ตามจริงมันสี่สี่สองหก
อืม
อืม
แต่เขาใส่กลับมันก็เลยเป็นเก้าเจ็ด
อืม เขาน่าจะเขียนมาประมาณสี่พันอะไรก้อนอะไรของเขาหรือเปล่า
สี่พันสี่ร้อยยี่สิบหกก้อนอย่างเงี้ย
อ่าประมาณนั้นมั้ง
อยู่ในบาตรน้ำมนต์
อืม
ข้างขวา
อืม ไอ้ปู่ให้น้องกรไปเอาซองเขาบอกว่าเปิดซองก็น่าจะหลายหลายคนก็น่าจะ
ซองสีชมพูน่ะซองงานแต่งอ่ะ
รู้ หลายๆคนก็คงจะได้ดูแล้วแหละแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูไม่ได้เห็น
อืมอาจจะยังไม่ได้ดูของคุณพีนิวอาจจะยังไม่ได้ดูไว้ซองนั้นปู่เขียนไว้ตั้งแต่วันที่สอง
อ่า อ่า ครับ อืม
กุมภา
อ่าฮะ
เพิ่งมาเปิดวันที่สิบสองกุมภาแล้วก็ไม่เราไม่รู้หรอกว่าไปตรงเลขใครเพราะเราเขียนไว้ตั้งแต่วันที่สอง
ครับ อืม อืมแต่บางคนเขาว่าไปตรงเลขคนนั้นคนนี้แต่ตามจริงปู่เขียนไว้ตั้งแต่วันที่สอง
เขียนไว้ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่สองแล้วเก็บซองไว้ในใบพลู
อ่า แต่ว่า เลขนี้ปู่เคยพูดอยู่ว่าเออมันนี่ครับ
เคยพูดไปแล้วว่าเราเขียนว่าอะไร
ครับเคยพูดเคยบอกเนี่ยแต่ว่า
อืมแล้วเราก็จำได้เราบอกไปตลอด
หลายคนอยากจะเห็นว่าจริงไหมอะไรไหมนะครับว่าเขียนไว้ในใบพลูแล้วมันเหี่ยวไหม
อืม
<laughs> อะไรไหม
อืม
มันนานแค่ไหนเขียนไว้
เหี่ยว เหี่ยวแต่ว่าสวย
เขียน
มันเป็นเหมือนกระดาษทิชชู่เลย
จริงนะ
อ่าไม่กรอบ
อืมไม่กรอบด้วย
เหนียว
อืม
ตัวเลขนี่สวย
สวยเลยนะ อันนี้ก็กะว่าประมาณกี่วันนะปู่
ก็ประมาณยี่สิบวันนะ
ประมาณยี่สิบวัน
ก็ให้เสร็จภายในเดือนนี้
อืมพยายามให้เสร็จให้ทัน
ได้ยินไหมช่างให้เสร็จเดือนนี้
พยายามให้ทันให้ทันเพราะว่าถ้าถ้าเดือนนี้เสร็จเสร็จเดือนนี้ก็มันก็ทันเพราะว่าเราจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ
อืม อืม อย่างอื่นต่อก็จะได้ไปเทปูนฝั่งนู้นต่อ
เพราะว่า งานงานงานเราก็มีเยอะอ่ะ
ฝั่งนู้นจะต้องเทปูนก่อนเทพื้นก่อน
อืม
ก็จะได้เป็นที่ ทำกับข้าวหรือทำอาหารดูตรงนั้นด้วย
อืม ครับ
อืม
อืม นี่ก็ เนี่ยนะครับก็ใครที่
ที่ร่วมบุญมา
เห็น เห็นแล้วก็น่าจะชื่นใจนะคนที่ร่วมบุญมาเห็นแบบเนี้ยก็คงชื่นใจเหมือนผม
อืม ก็ คุณอะไรนะที่ช่วยประตูมาหนึ่งหมื่นบาทเมื่อวาน
อ่าจะจำไม่ได้ <laughs> จำชื่อแกไม่ได้
อืม ปู่ไปซื้อประตูให้แล้วนะ
เพราะเยอะมากนะครับ จะให้ผมเอ่ยชื่อทุกคนก็ต้องขออภัยเด้อนะครับ
ปู่ไปซื้อประตูมาแล้วนะแต่ว่าประตูเนี่ยหมดประมาณ
อ่า
สี่หมื่นหก
ประมาณ สี่หมื่น
อืม
คือประตูประตูทั้งวงกบประตูด้วยวงกบ
ทั้งวงกบทั้งลูกบิดทั้งกรอน
ประตูประตูประตูก็บานละสองพันกว่า
อืมสองพันห้า
สองพันห้าแล้วก็
อืมสิบบาทก็สองหมื่นสองหมื่นห้า
แล้วก็วงกบวงกบก็เก้าร้อย
วงกบอันอันละเก้าร้อยก็เก้าพัน
เก้า อืม
แล้วก็ช่องลม
อืม
แล้วก็ลูกบิด
อืม
กรอนประตูแล้วก็
ก็อืม
บานพับ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันไปนะครับ
คือไม่ใช่ว่าเอาประตูมาแล้วตั้งได้หรือไม่ได้มันก็ต้องมีบานพับต้องมีลูกบิดต้องมีวงกบ
อืม อืม ครับ
อืม
ก็อนุโมทนาด้วยที่พี่เขาร่วมบุญมา แล้วก็หลายหลายคนสายบุญหลาย ๆ คนที่อนุโมทนาอ่ะ
อ่ะให้ดู เพิ่งเปิดวันที่สอง
มาดูไหน นี่
แล้วใบพลูเนี่ย
ปูปูเขียนไว้ตั้งแต่วันที่สองอุ้ยใบพลูชุ่มชื่นมากเลย
ไม่ชุ่มไม่จืดแห้งแบบว่าเหนียว
เออแห้งแบบเหนียวเลยอ่ะโอ้ยดีมากนี่นี่ปูเขียนไว้ตั้งแต่วันที่สองนะ
เขียนไว้แต่วันที่สองแต่ใบพลูไม่ไม่กรอบไม่อะไรแต่ว่าเหี่ยวสวย
ยังไม่กรอบ แต่ผมผมจะไม่ดูแล้วใบพลูเนี่ยผมไม่ได้ดูนะผมจะดู <laughs> ข้างๆเผื่อเห็นเลขอื่น
อืม
<laughs> เผื่อเห็นมันไอ้นี่เหมือนเลขไทยอ่ะเหมือนเลขแปดอะไรเงี้ย
อืม นี่คือเราเขียนตั้งแต่วันที่สองแล้วก็ใส่ในซองไว้เพิ่งมาเปิดวันนี้
อืม อืม
ก็ไม่รู้ไปตรงกับใครบ้างนะแต่เราไม่รู้ว่าเลขมันอยู่ในซองอยู่แล้ว
อืม ครับ
อืม
แต่เลขนี้ก็เคยคุยกับปู่อยู่นะฮะนานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดศูนย์สี่ก็คือที่เราคุยเรื่องในวิหาร
เคยคุยอยู่แล้วเจ็ดศูนย์สี่ใช่ อืม อืม
อ่าก็น่าจะมีเจ็ดจักรยานก็เจ็ดอะไรเงี้ยนะ
ใช่
อืมแล้วก็ไอ้แปดแปดสองแปดศูนย์อะไรเนี่ยแต่ปู่เขียนให้ตัวเนี้ยทิ้งไว้นะครับก็อาจจะไปตรงกับใครก็ไม่
ก็ขอโทษขออภัยด้วย
ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
เพราะเราเขียนตั้งนานแล้ว
อ่าอ่า
ไม่ใช่เพิ่งเขียน
อ่า
ไม่ใช่สร้างภาพไม่ใช่ไปเอาของใครมาแต่ว่าเราเขียนไว้ตั้งแต่วันที่สอง
อืม ครับ ครับ
อืม
อืมก็วันนี้ก็มานะครับก็ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็
อืม
ขอบคุณแล้วก็อ่าอยากจะบอกกับ เอฟ ซี ทุกคนอีกรอบหนึ่งถึงด้านเรื่องที่ทุกคนจององค์ปู่เจ้ากาดำนะครับ
อืมก็ตอนแรกว่าจะปลุกเสกในวันที่สิบสี่กุมภาแต่ว่าทางโรงหล่อแจ้งเรามาว่าหล่อให้ไม่ทันมันคือไม่ครบ
คือรอรอเสร็จแต่ว่ายังยังตกแต่งไม่เสร็จ
ต้องเอาต้องเอาไปตกแต่งลงสีดำปีกทองคือต้องเอาไปขัดคือหล่อหล่อเสร็จแล้วแต่ต้องขัดต้องแต่งให้สวยงามแล้วก็ต้องเอาไปยิงโค้ด
อืม ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ไปชุบไอ้สามกษัตริย์คือทุกอย่างเนี่ยจะทำให้สวยหมดไม่ไม่ไม่ใช่ว่าหล่อดิบๆเหมือนรุ่นแรก
ครับ ครับ
ฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาในการขัดเพราะว่าเป็นองค์เล็กๆที่จะขัดเนี่ยใช้เวลาพอสมควร
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็รอเสร็จก็จะมาต้องนำมาอุดมวลสาร
ต้องเอามาอุดมวลสารอุดมวลสารอีกแล้วก็ปลุกเสกอีกเรามีเวลาตอนนี้มีเวลาแค่ไม่ถึงเดือนที่เราจะทำ
มวลสารอีกที นะครับ อ่าฮะ ครับ
ฉะนั้นให้ลูกศิษย์ลูกหาใจเย็นๆใจร่มๆอยากได้ของดีต้องใจเย็นๆอยากได้ของมีประสิทธิภาพก็ต้องรอ
อืม อืม ครับ
อืม
ก็ ปู่ก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ ปู่ก็ตั้งใจทำให้ลูกศิษย์ลูกหาที่บูชาไปก็จะได้มีสถิติภาพให้เต็มที่
ใช่ จะจะได้มีประสิทธิภาพจะได้มีของมงคลจริงๆมาให้มีสรรพคุณจริง
อืม ให้มีสรรพคุณให้เต็มที่ก็เรียก เขาเรียกว่าทำอะไรแล้วแต่เขาถ้าทำทำด้วยด้วยด้วยเนี่ยมันจะมันจะเป็นแรงแรงมากเลยนะครับ
ๆอืม อืม
ก็เดี๋ยวก็ สิบสี่ กุมภานี้ก็มวลสารก็จะนำมาปลุกเสกด้วยนะมานำมวลสารนำอะไรมาปลุกเสกพร้อมกันเลย
ใช่
แล้วก็วันนั้นก็อาจจะอุดแล้วก็ปลุกเสกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณปู่นะครับ ขอบคุณปู่แล้วก็ขอบคุณอ่าลูกศิษย์ลูกหาขอบคุณเอฟ
ที่ช่วยกันอืมที่ช่วยกันสร้างหลายๆอย่าง
ซีทุกคนนะครับ ที่ช่วยคนที่ช่วยช่วยสร้างที่เห็นเห็นนี่ก็คือทุกคนแหละ
ห้องน้ำ ก็ก็คือทุกคนช่วยกันห้าบาทสิบบาทร้อยบาทสองร้อยสามร้อยบาทหนึ่งพันบาทหนึ่งหมื่นบาทเราเอามาสร้างหมดเพราะว่าเราสร้างเราก็ไม่ได้ไปไหนก็ให้ทุกคนที่มาเนี่ยได้ใช้
จากแรงศรัทธาทุกคนห้าบาทสิบบาทร้อยบาทนะครับ อืม ครับ ครับ
ในห้องน้ำเนี่ยทำทำไมเราต้องทำใหญ่ทำทำดีเพราะว่าบางทีมาก่อนงาน
มีบางทีคนเฒ่าคนแก่ไงอืมคนเฒ่าคนแก่มาเราก็ต้องทำให้ให้แกนั่งสบายให้อะไร
อืม ใช่ ใช่ให้นั่งสบายแล้วก็ให้ให้โล่งสบายแล้วก็อาบน้ำได้ด้วยเพราะว่าถ้าใครมาก่อนงานก็จะได้อาบน้ำอาบอะไรบางคนจะเอาเต็นท์มากางนอนที่นี่ได้ไง
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ
อืมก่อนวันงาน
อืม
แล้วก็ได้มีห้องน้ำห้องส้วมที่พร้อม
อา ครับ
อืมรับรองทุกทุกคนที่มา
ครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ได้ขอเปิดซองปู่ก็ใครหลายคนก็อยากดูเลขเปิดซองปู่ก็ปู่ก็เปิดไปแล้วแหละ
<coughs> อืม
แต่ว่า
เปิดให้แล้ว
อ่าแอดประวัติมัวแต่ทำอย่างอื่นอยู่ติดงานอย่างอื่นนู่นนี่นั่น
มาช้า ว่าจะไปเอารูป
ก็ไปเอาไปเอารูปไปเอาไปสั่งไอ้บานประตูกับปู่แล้วก็เดินมาก็โอ้โหหลายอย่างนะครับ
อืม
ก็ช่วงนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ช่อง
ให้ Pnewssurin Thailand ด้วย
นะครับขอบคุณ
เดี๋ยวพบกันถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มังกรฟ้า หมดปัญหาลอตเตอรี่หาย ซื้อฝากร้านปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มังกรฟ้าลอตเตอรี่ออนไลน์ ซื้อง่ายขายสะดวกทุกที่ทุกเวลา มังกรฟ้า คลิกเลย